สาวๆทางด้านซ้ายมือรถบัสเสื้อขาวฮะโชว์ลวดลายโชว์ลวดลายหน่อย อย่ามาด้านหน้าได้นะครับด้านหน้ารถได้นะ <laughs> ว่างๆไปให้หมอตรวจบ้างนะปอดบวมเรื้อรังเดี๋ยวจะเสียชีวิตได้นะ <laughs> สองคนเต็มที่หน่อยเสื้อลายเสื้อขาวแล้ว ชวนเพื่อนเอามาโชว์ได้นะครับไม่ได้เขินไม่ได้ไงปั๊มนี้ดีเจซื้อไปเรียบร้อย